ชาวเน็ตวิเคราะห์ แพตตี้ อังศุมาลิน พูดเรื่องความสัมพันธ์กับพี่แดน ทำไมเหมือนจะร้องไห้เลยล่ะค่ะ เป็นอีกคู่ที่คบกันมานานมากๆค่ะสำหรับแดน วรเวช ดานุวงศ์และแพตตี้ อังศุมาลิน ศิรพัฒน์ศักดิ์เมธา ซึ่งหลายคนก็ลุ้นในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และลุ้นข่าวดีในเรื่องการแต่งงานอีกด้วย แต่งานนี้ค่ะ แฟนคลับต่างสงสัยหลังจากที่ช่อง YouTube ของแดน แพตตี้ เรียลลิตี้ที่ทำร่วมกันนั้นไม่มีอัปเดตมาเป็นเวลานานนับหลายเดือนแล้ว แถมใน อินสตาแกรม ของหนุ่มแดนก็ยังห่างหายจากการโพสต์ไปร่วมเดือนเช่นกันค่ะ และล่าสุดค่ะ แพตตี้ก็ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังจากเป็นข่าว โดยเธอบอกว่าความรักในครั้งนี้ของเธอนั้นปกติดี ตอนที่มีข่าวยังไม่ได้คุยกัน สำหรับข่าวที่เกิดขึ้นมีคนอื่นส่งมาให้ดู และถามว่าเลิกกันจริงหรือเปล่า เราเลยรู้ว่ามีข่าวออกไป ส่วนพี่แดนนั้นตอนนี้ยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องทำหนังบวกกับโควิดด้วย ทำให้ไม่ได้เจอกัน แต่ก็ยังคุยกันปกติ ช่วงนี้พี่แดนทำงานหนักจริงๆ ซึ่งในตอนนี้เราใช้ชีวิตปกติเราไม่ได้ออกจากบ้านถ่ายรูปเลยไม่ได้มีโอกาสโพสต์ภาพลงใน อินสตาแกรม เท่าไหร่ค่ะ